สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมมี เหรียญของหลวงพ่อรอดนะครับวัดบางน้ำวน นะครับเป็นเหรียญเสมาปี2482นะครับเพื่อนๆ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับก็เป็นเหรียญ แท้ แต่เขาไม่นิยมนะครับเพื่อนๆ ก็เหรียญของหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนเนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญราคา ค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ก็จะคลับคล้ายคลับคากับเหรียญของเซียนใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งสมัยก่อน เขาเคยนำมาเล่าใน YouTube นะครับว่ามีอยู่เหรียญหนึ่ง แต่ว่า ไม่สามารถที่จะขายได้ก็คือไม่นิยม ผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมถึงไม่นิยมกันแต่ก็ดูแล้วเป็นเหรียญแท้แน่นอนให้เพื่อนๆสังเกตจากเม็ดตานะฮะ ขนาดเหรียญสภาพสึกนะครับเพื่อนๆนะฮะดูเม็ดตานะครับเพื่อนๆยังมีความคมชัดเลยแล้วก็ เนื้อหาสาระของเหรียญก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับหรือว่าเนื้อช้อนส้อม ก็อย่างที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าเหรียญ เนื้ออัลปาก้าเนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าจะแก่ นะอัลปาก้า นะครับ หรือว่าจะแก่ทองเหลืองก็คือจริงๆก็เป็นเนื้อ อัลปาก้าผสมทองเหลืองนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นยัน1 2 3 4 5 5 แถว เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้แน่นอนครับเพื่อนๆแต่เป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยม ก็พูดง่ายๆก็คือ เซียนไม่ซื้อไม่ขายกันนะครับเหรียญที่เขาเล่นกันนะจะเป็นเหรียญที่หน้าเด๋อๆหน่อย ก็คือจะเป็น คนละหน้ากันแล้วก็ความหนาของเหรียญก็ จะหนากว่านี้นะฮะ เท่าที่เคยพบเห็นมา เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าดั้งเดิมนะครับเพื่อนๆ ผมก็ยังเก็บ รักษาเอาไว้เพราะถือว่าเป็นเหรียญที่ ได้รับการปลุกเสกแน่นอนนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมพูดก็คือว่าไม่ทราบว่าทำไมเซียนใหญ่ หลายๆท่านเนี่ยเขาไปแยกบล็อกกันว่าเป็นเหรียญที่ไม่นิยมนะฮะเพื่อนๆลองดูรายละเอียดนะครับเม็ดไข่ปลาต่างๆนี่มีความคมชัดเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูที่เม็ดตานะครับ เราจะเห็นเม็ดตาเนี่ยนะ ผมปรับโฟกัสนิดหนึ่ง ดูนะ ดูผมเอียงอย่างนี้ดีกว่า เราจะเห็นความคมชัดเนี่ยดูพื้นเหรียญ ความเป็นธรรมชาตินะครับดูเม็ดไข่ปลาต่างๆที่ในซุ้มเสมานะครับเพื่อนๆย้ำนะครับว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆลองดูได้เลย เม็ดไข่ปลาต่างๆนะ ถ้าเราลงกล้องกันลงไปได้เราจะเห็นรายละเอียดต่างๆชัดเจน นะครับความคมชัดของร่องหู นะครับเพื่อนๆดูนะเม็ดตา แล้วก็ ถุงใต้ตาของหลวงพ่อ นะครับ แปลกใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆว่าทำไม เหรียญรุ่นนี้ถึงไม่ได้รับความนิยม คือพูดง่ายๆก็ ตีกันง่ายๆก็คือไม่มีราคานะครับเหรียญเสมาของ หลวง พ่อรอดหรือว่าพระครูรอดวัดบางน้ำวนนะฮะก็เป็นเกจิท่านหนึ่ง ที่มีวิทยาคม แก่กล้านะครับ ของจังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อนๆ ดูขนาดเหรียญความบางนะฮะ ดูความบางเหรียญที่เขานิยมเล่นกันก็คือจะมีความหนานะอาจจะมีขอบ ด้านบนเนี่ยล้นออกมานะที่เคยศึกษาจะมีขอบด้านบนปิ้นออกมาล้นออกมาหน้าตานี่ก็จะเด๋อๆกว่านี้นะครับ ก็คือ ส่วน ความหนาของเหรียญเนี่ยนะครับก็ จะหนากว่านี้นะครับเพื่อนๆก็นำมาให้เพื่อนๆชมกัน นะครับถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามนะครับถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไปขอบคุณครับ